เรามาอัปเดตบลูเบอร์รี่กันนะคะ โอ้ พันธุ์นี้ ก็มีผลเนาะ ตอนที่เราปลูกนะมองไม่เห็นผลนี่ ผลมีอยู่3นะคะ 3ลูก เนี่ยค่ะ ที่ว่า เฮือเทอร์ อภิทิตนะคะ เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ เฮือเทอร์ พิทิเตอร์ นะคะ เฮือทบลู พิทิเตอร์ ก็ไม่ได้เอาแว่นมาอีกแล้ว มีแต่แว่นอ่านหนังสือนะคะทุกคน ตอนนี้พอไม่ได้เอามาปุ๊บตัวหนังสือก็จะไม่เห็นเนาะ โอ้ เดี๋ยวจะต้องทำป้ายใหม่นะคะ เป็นป้ายไม้มาแขวนไว้ค่ะ เฮือทบลู พิทิเตอร์ มีอยู่3ลูกเองต้นแรกนะคะ ก็เมื่อวานมารดน้ำเนาะ ยังไม่ได้เอา เขาเรียกอะไรเนาะ ฟรีเซอร์ นะคะ ก็คือ คันฟรีเซอร์ หรือว่าแทะฟรีเซอร์ นะคะ ฟรีเซอร์ เอามา คุมอยู่ที่โคนต้นค่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องเอามาคุม แล้วก็ต้องเอาหญ้า ผ้ากันหญ้ามาคุมด้วยค่ะ นี่ดู นี่นะคะ นี่ ก็เดี๋ยวเราก็จะต้องมาเก็บผลกันเนาะ ผลนี่มันจะมีแบบเนี้ย บางต้นนี่คือสุกแล้วแหละ คือผลที่เข้ามาจากร้านน่ะ ติดมากับต้นเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้เป็นบลูเบอรี่สายพันธุ์ลูกใหญ่นะคะ อุ๊ย ร่วงไปแล้ว ไม่ใช่บลูเบอรี่ที่เหมือนเราไปเก็บที่ป่าค่ะ เป็นสายพันธุ์ลูกใหญ่ บลูเบอรี่ที่เราไปเก็บที่ป่าเนี่ย เขาจะเป็นลูกเล็กๆ ข้างในก็ จะเป็นสีบลูเบอรี่ แต่นี้เนื้อในเนี่ยน่าจะเป็น เดี๋ยวเราไปเปิดดูกัน เนื้อในน่าจะเป็นสีออกขาวๆค่ะ เหมือนที่เราซื้อกินน่ะ นี่ค่ะ สายพันธุ์เดนิสบลูค่ะ อันนี้ สำหรับต้นนี้นะคะ มี5ต้น สายพันธุ์เดนิสบลู 5ต้น แล้วก็สายพันธุ์บลูคอป ที่ประเทศเดนมาร์กเนี่ย เข้าใจว่า คุณแม่น้องข้าว ก็เพิ่งเรียนรู้เนาะ ไม่เคยรู้เรื่องบลูเบอร์รี่มาก่อน inspiration ก็มาจากการไปเที่ยวสวีเดน แล้วก็ไปชมป่าบลูเบอร์รี่ ป่าใต้ต้นสนที่ประเทศสวีเดนได้ไปเก็บมา 2 ลิตรนะคะ 2 ลิตรใช้เวลา 3 ชั่วโมงทุกคน กว่าจะได้บลูเบอร์รี่ 2 ลิตร อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นฤดูกาลที่ป่าตรงนั้นที่ไปเจอนะคะ เป็นปลายฤดูแล้วแหละ คือคนเขาไปเก็บจนมันเหลือช่อหนึ่งไม่กี่ลูกอะ่ะ ช่อหนึ่งไม่ถึง10ลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยใช้เวลานานมาก 3 ชั่วโมงได้2 กิโลนะคะ นั่นแหละค่ะ เป็น inspiration นั้นนะคะทำให้ คิดอยากปลูกบลูเบอร์รี่นะ ก็เลยศึกษาอ่านค้นอ่านบลูเบอร์รี่ที่ประเทศเดนมาร์กนี่มี 10 สายพันธุ์นะคะ ที่ ถือว่าเป็นบลูเบอร์รี่ที่คนนิยมปลูก หรือบลูเบอร์รี่ที่ดีทนต่อสภาพอากาศ เชื้อราต่างๆค่ะ ใบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือบลูคอป แต่ลูกไม่ใหญ่ดูนะคะ ระหว่างเนี่ยค่ะ อันนี้คือสายพันธุ์ Danish Blue กับ Blue Cop เนี่ย Blue Cop จะลูกเล็กกว่า Danish Blue จะลูกใหญ่กว่า หรือว่าอาจจะเป็นเฉพาะต้น เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นว่า Blue Cop ลูกใหญ่ไหม นี่ก็ไม่ใหญ่นะร่วงเต็มไปหมดแล้ว เพราะว่ามารดน้ำเขาช้า หลังจากปลูก นี่คือเดือนสิงหานะเขาเริ่มเปลี่ยนสีเพราะสภาพอากาศตอนกลางคืนเนี่ย มันเย็นแล้วนะคะ นี่ดูเขาเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้ โอ้ต้นนี้ดกค่ะ ดู นี่ค่ะ ต้นนี้ดก ก็ตามรูปเนาะรูปที่ติดเนี่ยบอกว่าดกเป็นพวงเลยนะ ดูค่ะ ดกเป็นพวงแบบนั้นนะคะ แต่ อันนี้คือ ลูกเขาติดมาจากร้านเนาะ ลูกไม่ใหญ่เท่ากับ Danish Blue แต่ว่า ลูกใหญ่ที่สุดก็คือที่ปลูกไปแล้ว ที่สวนสตรอเบอรี่ในป่าเนาะ ตรงนั้นลูกใหญ่ plan คุณแม่น้องข้าวก็คือ จะปลูกบลูเบอรี่100ต้น จะได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็มันก็งานช้างนะคะ <laughs> งานช้างตรงไหน มันก็มีค่าใช้จ่ายเนาะ ต้นบลูเบอรี่ก็ ต้นหนึ่ง100ถึง130โครนนะคะ ถ้าเราซื้อเยอะๆอ่ะ เป็น100ต้นทีเดียวนี่ก็จะอาจจะลดลงมาเหลืออยู่ต้นละ90โครน หรือ70โครน นะ แต่ว่า เราไม่ได้ซื้อเยอะอะ เพราะซื้อ เยอะเลยเนี่ยมันก็ ใช้เงินก้อนใหญ่อะ เราไม่ได้มีเงินก้อนใหญ่นะคะ คุณแม่น้องข้าวก็ใช้ เงินเก็บเนาะ <laughs> หมายถึงว่า เรามีรายได้เราก็เก็บทีละเล็กละน้อยไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ที่เก็บทีละเล็กละน้อยก็ไปแล้วนะคะ เล้าไก่ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น เงินเก็บแต่ละเดือนนะ เดือนเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เลยเอามาซื้อตรงทำตรงนี้ ไม่ได้บอกคุณฝรั่งนะ ตอนสั่งซื้อนะคะ <laughs> สั่งซื้อ 25 ต้นไม่ได้บอกคุณฝรั่งนะคะ พอมาแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันคุณฝรั่งก็เลยช่วยขุดนะคะ แล้วก็ช่วยซื้อดินค่ะ ดินที่มาปลูกเนี่ยก็ราคา ไปอีกนะคะ <laughs> ถุงหนึ่งก็คือ 70-80 ลิตรนะ ก็ เกือบ100อ่ะ สรุปเบ็ดเสร็จอ่ะ ต้นหนึ่งนี่ก็คือประมาณ ตีคร่าวๆนะคะ 200 <laughs> ตัวเลขกลมๆนะคะ 200 คือต้นละพันนะ ประมาณนั้นค่ะ สั่งมาแล้ว 25 ต้น ก็แพลน 100 ต้นก็ขาดอีก 75 ต้นเนาะ ตรงนู้น ปลายนู้นก็คือสตรอเบอรี่นะ ตอนนี้ก็จะซูมให้ดูไม่ได้แล้ว เพราะมือเปื้อนนะคะ กล้องใหม่แล้วก็ไม่อยากจะเอามือเปื้อนดินไปจับนะคะ ตรงนี้เป็นบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็คือถ้าเราขุด มันฝรั่งแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ขุดทั้งหมดนะคะ ขุดมันฝรั่งแล้วก็จะเป็นบลูเบอรี่นะคะ บลูเบอรี่นี่เขาจะชอบแดดแบบนี้เลย แล้ว หรือไม่ก็แดดครึ่งร่มครึ่งนะคะ คืออาจจะมี อยู่ใต้ต้นไม้ ไม่ใช่ใต้ต้นไม้บังแดดทั้งหมดนะคะ ก็คือมีแดดเข้าถึงน่ะ นี่เราก็ค้นหาดูนะบลูเบอรี่ของต่างประเทศคือแถบสแกนเนี่ย เขาปลูกกันยังไง พอดีก็มีพี่ๆน้องๆ YouTube ที่เขาไปรับจ้างเก็บบลูเบอรี่เขาแชร์ไว้เนาะ เป็นฟาร์มที่ฟินแลนด์ ซึ่งก็อาจจะมีความหนาวมากกว่านี้ ก็เห็นเขานี่ค่ะ พื้นที่แปลงเนาะ เขาจะกว้างมากเลย เนื่องจากว่าเขาก็เวลามีแดดมีอะไรมาปั๊บเขาก็ต้องให้แดดถึงเลยเต็มที่ไม่มีอะไรบดบังพื้นที่แปลงเขาจะกว้างประมาณนี้เลยคือ 2 เมตร เท่าที่ดูนะคะ 2 เมตร หรือว่าคุณแม่น้องข้าวอาจจะแบบ มันดูในวิดีโอนะคะ หรือเขาอาจจะทำเนี่ยกว้างเท่ากับแปลงองุ่นนี่แหละ ประมาณนี้ ก็อันนี้ตรงนั้นอ่ะ 15 ต้นไปแล้วนะ ก็เหลืออีก 10 ต้น สำหรับที่สั่งมา ก็คิดว่า 1 แถวก็น่าจะได้ 25 ต้นยาวไปนู่นน่ะ แถวเราก็จะปลูกตรงเนี้ยค่ะ ริมเนี่ย ริมคันเนี่ยนะคะ แล้วก็ข้างในนี้ค่ะ ข้างในนี้สำหรับที่มาใหม่นะ ก็หลังจาก ทานตะวัน sunflower หมดแล้วเนาะ เราก็จะขุดเป็นหลุมปลูกบลูเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเช็คกันว่าบลูเบอร์รี่ ที่จะสั่งเพิ่มเนาะ อาจจะราคาถูกลงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น เนี่ยค่ะ ช่วงฤดูกาลที่คนจะนิยมปลูกกันแล้วนะคะ หมายถึงก่อนหนาวนะคะ ช่วงใบไม้ร่วงนี่แหละ คนจะเริ่มนิยมปลูก ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ วันนี้อากาศดีแต่เช้า แต่บ่ายเราก็ไม่รู้ว่าอากาศจะเปลี่ยนไปไหมนะคะ เราไปให้อาหารน้องไก่กันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีอยู่ดีมีแรงนะคะ บ๊ายบาย